สวัสดีครับ <coughs> จะมารีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ประกอบนะครับผมกีตาร์ประกอบตัวนี้จะทยอยประกอบนะครับ ตอนนี้เยอะมากนะครับผมก็เพราะว่าที่ประกอบช้าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือผมต้องคัดนะครับคัดของนะครับ ไม่ใช่ว่า ได้กีตาร์อะไรมา หรือได้อะไรมาแล้วก็มา ขายเลยนะครับก็ผมต้องคัดเสร็จประกอบประกอบเสร็จ set up นะครับ set up เสร็จเปลี่ยนสายสปานะครับ อันนี้เหลือสปานะครับสปาแค่เบื้องต้นนะครับเหลือสปานะครับอันนี้ผมจับถ่ายคลิปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนสายเสร็จ set up เสร็จก็ <coughs> ขายเลยถ่ายคลิปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ body เดี๋ยวที่เริ่มที่ตัวทั้งหมดก่อนนะภาพรวมก่อนนะ body เป็นไม้แท้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไม้อะไรนะ หรือว่าเป็นไม้ชนิดไหนก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่น้ำหนักเบามากนะครับผม หรือว่าเป็นไม้ที่เป็นงานอะไรผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้แท้ชนิดไหนนะครับ หรือว่าไม้อะไรก็ได้ แต่น้ำหนักเบามากครับ เล่นง่ายมากสำหรับเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือ มือใหม่ที่เล่นที่ชอบไม่ต้องสะพายหนักๆนะครับ เบามากครับผม หนึ่งชิ้นนะครับ body ก่อนนะต่อมาที่คอนะครับ คอก็เป็นของ Selder นะครับ Selder Japan นะครับ ตัวนี้ Selder Japan นะครับ ผลิตคอมาจากกีตาร์ญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์ Selder เลยนะครับ ขันคอได้ปกติดีนะครับ ขันคอได้ปกติตอนนี้คอตรงนะครับ คอนี่ตรงเลยนะครับผมแล้วก็ fret เต็มนะคออะไรคอตรง fret เต็ม ขันคอได้ปกตินะครับ fret เต็มเลยนะครับ fret นี่งานดีเลย fret เป็นไซส์ standard แต่ว่าเต็มเลยทุกช่องนะครับ ไม่มีสึกเลยนะครับ เล่นยาวๆเลยครับ ผมก็ขัดให้เบื้องต้นแล้วนะครับผม แล้วก็ลง lemon oil ให้มันจะดำๆนะครับ <coughs> ชุ่มๆฉ่ำๆเลยนะเป็นสายใหม่เบอร์10นะครับผม ต่อมาที่ชุดปิกอัพครับ ชุดปิกอัพนี่โอเคงานดีมากครับปิกอัพเป็นฐานเหล็กครับเป็นเซรามิกปิกอัพเซรามิกฐานเหล็กทั้งหมดนะเป็นวินเทจทั้งหมดเลยนะครับดูนะครับ สีนี่เป็นสีจริงนะครับ สีจากการ fade ของมันจริงๆนะครับ <coughs> คือเดิมๆอาจจะเป็นสีขาวนะครับพอผ่านการใช้งานผ่านแม่เหล็กผ่านอะไรมันอาจจะสีเป็นออกสีครีมๆนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับ <coughs> ฐานเหล็กนะครับ แล้วก็ลงกาวเป็นฟอยล์ให้ทั้งแผ่นเลยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวจี่จี่จี่อยู่แล้วครับปิกอัพต้องแจ้งก่อนนะครับปิกอัพที่เป็น single coil เนี่ยซิงซิงซิงเนี่ยมันจี่แน่นอนนะครับ ชุดนี้เป็นปิกอัพซิงซิงซิงนะครับ1 volume 2โทนนะครับ selector 5ทางนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเสียงแตกเนี่ย single coil เดียวจี่แน่นอนครับ ถ้าไม่อยากจี่ต้องเป็นแก๊กผสม แก๊กผสมคือปึ๊กมันจะเป็นคู่นี้ แก๊กที่4มันก็จะเป็นคู่นี้ แก๊กที่2คู่นี้ แก๊กที่4คู่นี้นะครับ ส่วน1 3 5จะเป็นนี่เลย1 2 1 3 5ง่ายๆนะครับปิกอัพวงจรปกติของมันนะครับ volume ใช้งานปกติโทนปกติตัวนี้ที่สำคัญคือตัวชุดยองเนี่ย <coughs> ถอดจากกีตาร์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นงานโอเคเลยมาตรฐานนะครับ เป็น bridge แบบ standard นะครับมาตรฐานตัวนี้มีคันโยกให้ด้วยนะครับ แล้วจะบอกว่าคันโยกผมเซตให้แบบโยกนุ่มนุ่มจัดเลยนะครับ มือใหม่โยกกันไปเลยนะครับ โยกนุ่มมาก แล้วก็นุ่มนุ่มนุ่มไม่พอ นุ่มไม่พอไม่เพี้ยนด้วยนะครับ โยกนุ่มนะนุ่มนะโอเคเดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงนะฮะ นุ่มเลยนะครับ ผมจะบอกว่าที่เป็นหย่องแบบนี้เนี่ยหย่องแบบนี้ saddle แบบนี้ มันไม่ใช่โยกแบบ Floyd Rose นะครับพวก Floyd Rose เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่คือกีตาร์ Floyd Rose นะครับ แบบนี้คือกีตาร์ Floyd Rose นะครับ Floyd Rose จะเป็นแบบนี้อันนี้โยกได้ทั้งหน้าและหลัง โยกได้ข้อดีคือโยกได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังแล้วก็ที่สำคัญคือโยกได้เยอะสามารถโยกแบบนี้ได้เลยสมมติคุณโยกอย่างเงี้ยโยกอย่างนี้ได้เลยครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นชุดหย่องแบบ standard แบบเนี้ยมันก็โยกได้ระดับหนึ่งนะครับไม่สามารถโยกแบบนี้ได้นะครับจะทำให้มันเพี้ยนง่ายมากครับเพราะฉะนั้นโยกในระดับที่ควรจะโยกนะครับ เนี่ยครับไม่ก็ใช้งานได้ปกติดีไม่เพี้ยนนะครับ ใช้ได้เลยเล่นได้เลยนะครับผม พอดีสายแจ็คผมไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นนะครับตามที่บอกนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับเป็นเสียง clean แล้วก็เสียงแตกนะครับผม ตัว bridge ก่อนเลย ตัว bridge เนี่ยจะเป็นปิกอัพที่เป็น single coil เนาะตัว bridge ก็จะเสียงแหลมๆนะครับสไตล์แหลมๆหน่อยแต่ว่าตัวนี้แหลมไปทางที่หนา ติดวินเทจนิดๆนะครับเสียงดีเลย ตัว bridge เล่นง่ายครับเล่นตีคอร์ดก็ได้นะครับต่อมาตัว bridge กับ middle ผสมกันนะครับคู่นี้นะครับผม โอ้โหรอเลยรอเลยครับ โอ้โหหล่อเลยครับต่อมาแก๊ก middle ตัวเดียวครับ เนี่ยครับเสียงใสมาก ต่อมาแก๊ก middle ผสม neck นะครับ ตัวนี้ผมชอบมาก โอ้โหหล่อ ต่อมาตัว neck นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอย่างที่บอกครับตามสไตล์ Fender เลย โอ้โหเนี่ยครับเสียงแค่โน้ตแรกก็แบบคือสไตล์แบบ Strat โอ้ตัวนี้ค่อนข้าง output แรงมาก ผมขอกดลงนิดนึงนะ output แรงเกินนะครับ ดังกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ต้องเอาลงนิดนึงครับ เพื่อจะให้มัน balance กันนะทำสดๆเลยนะ ให้มัน balance กันนะครับ โอเค ใช้ได้เลยนะ คือเสียงมันกังวานดีมากครับ โอ้โหหล่อเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เสียง clean จริงๆผมคิดว่าโอเคนะ เสียง clean นี่คือเกินราคาไปเยอะครับ ตัวนี้นะครับกีตาร์ประกอบจริงๆนะครับ ทุกอย่างไม่ได้มาด้วยกันเลยนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ คอมาอีกที่นึงนะครับ จาก Selder นะครับ Japan นะครับ body มาอีกใจที่นึงนะครับ ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลยตัวหนักเบานะครับ ชุดปิกอัพเนี่ยก็มาอีกที่นึงนะครับ แยกกันมาชุด bridge ก็มาอีกที่นึงนะครับ ทุกอย่างผมจับมาประกอบรวมกันทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มาตัวเดียวกันนะครับ ดูนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เพราะว่า คือหน้าตาแบบนี้มีนะขออภัยหน้าตาแบบนี้มี แต่หมายถึงว่า หน้าตาแบบนี้แล้วเสียงแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จัดชุดมาประกอบที่ matching กัน แล้วก็ให้ character ที่เป็น Strat ชัดเจนมากๆนะครับผม เดี๋ยวมาลองเป็นเสียง distortion กันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับปิกอัพตัว bridge นะครับผมเป็น single coil เนาะเวลาเล่นเสียงแตกจี่แน่นอนนะครับจี่100%นะครับจี่มากด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากให้จี่ต้องเล่นแก๊กผสมนะครับ แต่ว่า sound มันไม่แสบอะแสบตัวหลังนี่มันแสบมากลองดูนะครับเนี่ยครับ โอ้โห sound แบบ นี่ single coil นะครับ single coil sound หนามาก โอ้โห นี่ตัวหลังนะครับ sound แบบสุดจัดมากครับ sound ใหญ่มากครับ sound ดูใหญ่มากนี่การถ่ายนี่คือหน้าตู้นะครับกีตาร์เข้าตู้ amp นะครับ Boss Mini Katana นะครับถ่ายด้วยมือถือ iPhone ปกติเลยนะครับไมค์สดๆกล้องสดๆนะไม่ได้ผ่านการ mix เสียงใดๆนะครับผม ต่อมานะครับแก๊กผสมนะไปเร็วๆเลยนะแก๊กผสมระหว่าง bridge กับ middle จะไม่จี่เห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นนะครับจะไม่จี่นะครับ แต่ถ้าเป็นนี้จะจี่ อันนี้จะไม่จี่ ตอนนี้เลยนะครับ ส่วนมาตัวนี้ตัว middle นะครับก็จะเป็น single coil นะก็จะจี่นะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคต่อมาเป็นแก๊ก middle ผสม neck นะครับก็เหมือนกันครับเป็น single coil ผสม single coil ก็จะเป็น hum นะครับก็จะไม่จี่นะครับเนี่ยเงียบเลยครับเนี่ย โอ้โห เล่นเพลินคือ sound นี้บอกวินเทจนะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ต่อมาตัว neck นะครับ เสียงจิกๆเลย โอเคนะครับ ผมเล่นผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ มือไม้แข็งหมดแล้วครับช่วงนี้นะครับนานๆทีจะได้มาประกอบกีตาร์ test กีตาร์ทีนะครับหยุดยาวปีใหม่ไปนะครับ โอเคนะครับผมมานี้นะครับ ก็ใครสนใจตัวนี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รีวิวนะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยว ผมจะเหลือการสปานะครับ สปาก็คือลงน้ำยาขัดเงาเล็กน้อยนะครับ ก็พร้อมขายละตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากขอบคุณครับ